ผมเป็นเจ้านายคุณ ผมสั่งอะไรคุณคุณก็ต้องทำ ผมจะด่าจะว่าคุณยังไงคุณก็ต้องอดทนฟัง หลักการง่ายๆแค่นี้ ยังต้องให้ผมสอนคุณอีกเหรอ ทำไม ไม่พอใจเหรอ ถึงคุณไม่พอใจเนี่ยคุณก็ต้องอดทนฟังแล้วคุณก็ต้องยิ้มให้ผมด้วย ถ้าคุณทนไม่ได้ยิ้มไม่ออกเนี่ยเชิญ ประตูอยู่ทางนั้น ไปเขียนใบลาออกได้เลย
สา เป็นอะไรหรือเปล่าหน้าบูดแต่เช้าเชียว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้านายมันเป็นอะไร อยู่ๆก็เรียกฉันเข้าไปด่า ด่าแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยด่าแรงมากไม่มีเหตุผลเอาซะเลยอ่ะ
แก แต่ฉันว่าเจ้านายเราอ่ะไม่น่าจะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลแบบนั้นนะ เนาะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าวันนี้เจ้านายมันเป็นบ้าอะไร
ผมว่าคุณไปแค่ไม่กี่คำเนี่ย ถึงกับรู้สึกว่าโดนทำร้ายจิตใจ ต้องน้อยใจและอารมณ์เสียขนาดนี้เลยเหรอ
ก็หนูไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่ๆเจ้านายก็มาด่าหนูนี่คะ
ที่ผมด่าคุณเนี่ย ถ้าเทียบกันแล้ว กับสิ่งที่ผมได้ยินที่คุณพูดกับไรเดอร์เมื่อเช้านี้ ผมว่าผมยังให้เกียรติคุณมากกว่านี้ซ้ำไป
ฮัลโหลครับ
นี่ไอ้ไรเดอร์ส่งของ ทำไมแกถึงเอาของของฉันวางไว้ตรงหน้าบริษัท
เอ่อ คุณลูกค้าครับพอดีผมโทรหาคุณลูกค้าตั้งหลายสายแต่คุณลูกค้าไม่รับเลยอะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยเอาของวางไว้หน้าบริษัทอะครับ
โทรไม่รับแล้วทำไมแกถึงไม่เอาเข้ามาวางไว้ในบริษัท
เอ่อ พอดีมันประตูมันล็อกอะครับแล้วก็ไม่มีคนอยู่ในบริษัทเลยผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยเอาของไว้ที่หน้าบริษัทอะครับ
เข้าไม่ได้ แล้วทำไมแกไม่รอฉัน
ผมรอคุณลูกค้ามา ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ แล้วผมก็ยังมีออเดอร์ที่ยังต้องไปส่งต่ออีก
มีออเดอร์ต้องไปส่งต่อมันก็เรื่องของแกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันเป็นลูกค้าแก ลูกค้าคือพระเจ้าแกไม่รู้เหรอ งานบริการอย่างพวกแกก็ต้องบริการลูกค้าให้ดีที่สุดทำให้ลูกค้าพอใจที่สุดเรื่องแค่เนี้ยยังต้องให้ฉันมาสอนอีกเหรอ พวกแกนี่มันโง่จริงเลย
คุณ พูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอครับ
เกินไปงั้นเหรอ ทำไม ฉันเป็นลูกค้าแก ฉันจะด่าแกยังไงก็ได้ แกทนไม่ได้ แกก็ต้องทน แกรอไว้เลยนะ ฉันจะคอมเพลนแก
เออคุณลูกค้าครับ
ก็แค่คนส่งแก๊ปกระจอกกระจอก อาชีพต่ำๆแบบนั้นน่ะ เจ้านายถึงกับต้องไล่หนูออกเลยเหรอคะ
คนส่งของกระจอกกระจอกอาชีพต่ำๆ น่าเสียดายใบปริญญาของคุณจริงๆ ผมไม่รู้ว่าคุณจบมาได้ยังไง ผมจะบอกคุณนะ ไม่ว่าอาชีพไหนบนโลกนี้ ไม่มีคำว่ากระจอก และไม่มีสูงหรือต่ำ มีแต่จิตใจของเรานี่แหละที่จะสูงหรือต่ำ ทุกคนที่ออกมาทำงานก็เพื่อที่จะทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเอง คุณมีสิทธิ์อะไร ที่ไปเหยียบย่ำอาชีพและศักดิ์ศรีของพวกเขา ผมไล่คุณออก
เรื่องอะไรต้องไล่หนูออกคะ หนูไม่ได้ทำงานผิดพลาด หรือบกพร่องในหน้าที่
คุณไม่ได้ทำงานผิดพลาดหรือบกพร่องในหน้าที่ แต่คุณบกพร่องและผิดพลาดในการเป็นคน